สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan ตอนนี้ก็ล่องเรืออยู่นำคลองลาดูสค่ะ ลาดูสเนาะค่ะเนาะ คลองนี้ก็ยาวก็เกือบ 300 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าอันแล้วก็มีอันเขื่อนกั้นน้ำอยู่ 75 เขื่อน แต่เอ้ยผ่านมาเมื่อวานนี้ 10 เขื่อนเนาะค่ะเนาะ เอ้า กล้องไปพันขึ้นไปแบบนี้ เอาต้องลงแบบนี้นะคะ บางเทื่อแดดออกมาก็บ่เห็นใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้ผ่านมาอัน 10 เขื่อน อันเมื่อเช้านี้ผ่านมาสองเขื่อนก็เป็น 12 เขื่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ไปอีก 75 เขื่อนก็ประมาณนั้นสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ 5-6 มื้อก็น่าจะออกจากเขื่อนนี้นะคะ เพิ่นจะบีบแตรเพราะว่ามันเป็นทางแคบ คลองนี้อยู่อันใกล้เขตของสวิตเซอร์แลนด์เนาะจ้ะ แต่ว่ามันใกล้ก็คือก็มันก็มีภูเขา มีแม่น้ำ มีกะกั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันเกื้อกันอยู่ อันนี้อยู่ฝรั่งเศสนะคะ คนก็เที่ยวปั่นจักรยานหลายหลาย เมืองตามแม่น้ำมันก็งามค่ะ งามตา เบิ่งคลอง อันนี้ก็เขื่อน เขื่อนนี่เพิ่นเปิด เพิ่นบ่ได้ปิด อันนี้ค่ะ จุดประสงค์ของการทำลอกคลองของเขื่อนลาดูสนี่ ก็คือนะ เพื่อใช้แบบเขื่อนนั้นดูดีๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันบ่ประสบผลสำเร็จค่ะ เพราะว่ามันเป็นเขื่อนแคบ แล้วก็ร่องน้ำแคบกว่าทางอันที่เอ้ยไปล่องมาทางใต้ ไปโบโด อันออกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ มันก็เลยบ่ได้ใช้เยอะ เพราะว่าเรือใหญ่เข้าบ่ได้ค่ะ อันนี้เรือที่ว่าใหญ่ๆ อันล่องตามมหาสมุทรเข้าบ่ได้ เพราะว่าเขื่อนเพิ่นแคบ แล้วร่องน้ำมันก็ได้มาตรฐาน แต่ว่ามันบ่สำหรับเรือที่ว่าเรือสำเภาใหญ่ซี้ค่ะ เพิ่นก็เลยใช้เป็นอันการล่องเรือแบบทั่วไปเนาะค่ะ เรือใหญ่พอประมาณก็เข้าได้ซี้ แต่ว่าใหญ่เกินไปก็เข้าบ่ได้ แล้วก็มันก็เป็นการท่องเที่ยวแบบคือนักท่องเที่ยวมาเอนจอยเนาะค่ะเนาะ เช่าเรือ เที่ยวล่องแล้วก็ตามเขื่อน เขื่อน 75 เขื่อนนี้เพิ่นก็น่ะมีที่เปิดอัน ที่ปิดเปิดรีโมทคอนโทรลเลยค่ะ ต้องปิดเปิดเอง เป็นช่วงแม่น้ำแด่เป็นช่วงอัน คลองแด่คลองนี่เพิ่นเอิ้น canal เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นอันฝนบ่ค่อยตกน้ำมันก็เลยอันอยากลดลงเพิ่นก็ระวังค่ะเพราะว่ามันก็อันตรายเพิ่นบอก ถ้าว่าเกิดล่องแล้ว น้ำช่วงเหลือน้ำมันแห้งอันบ่ได้ระดับเพิ่นก็ปิดร่องน้ำเด้อค่ะบ่ให้ล่องเพราะ บ่ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คลองลาดูส ชื่อเต็มๆมันก็มีสองชื่อเด้อค่ะแต่ว่าคนส่วนมากสิรู้จักว่าเป็นคลองลาดูส ก็สวยงามไปอีกแบบอันนี้มันเป็นต้นๆอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอยเพิ่งมาเข้ามาได้12เขื่อนเนาะค่ะเนาะ12เขื่อนก็มันก็ต้องไปอีก63เขื่อนแม่นบ่คะ มันก็อีกยาวนานอยู่ค่ะอีกหลายมื้ออยู่แฮ่งๆไซให้ฟังค่ะ หมู่บ้านตามลำน้ำก็สวยงามค่ะตามสไตล์อันคนยุโรปเนาะค่ะเนาะ สะอาดสะอ้านงามตาว่างั้นเถอะปะ ลมพัดเย็นๆค่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan กับพี่นาดีเด้อค่ะเด้อแล้วก็คนนำเที่ยวก็คือแฟนเอื้อยค่ะ อันเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขเนาะค่ะกับวันใหม่สดชื่นเลยจ้าสวัสดีค่ะ